เดี๋ยวครูจะอัดคลิปให้หนูซ้อมที่บ้านนะคะท่าแรกนะคะขยันเท้าทีๆอ่ามือตั้งวงไว้สวยๆด้วยลูกขาน้องปายเอามือออกมาหน่อยค่ะลูก ปายเอามือออกมาอีกอ่า เอาวงออกมาหน่อยลูกวงออกมา วงออกมาข้างหน้านี่ เออโอเค พร้อมนะคะเอายืด เลื่อนมือลงมาค่ะยุบไปหนึ่งครั้งยืด สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง เอาขาชิดเข้าไป หกครั้งยืด เจ็ดครั้งเอามือเหวี่ยงไปด้วยลูกเหวี่ยงไปด้วย แปดครั้งอ่าชมดอกไม้ เบ่งบานสลอนบานอยู่ข้างหน้านะคะ ฝูงพมร วะว่อนใฝ่หา ดอกพิกุล ยี่สุนจำปา มือตึงค่ะแล้วเอามือวางไว้ที่หน้า แขนซ้าย เอาแขนขวาหนูแล้วก็หมุน ลมพัดมาลำเพยขจรขยับเท้าไว้ อ่ะ เกตกฐิน ส่งกลิ่นออกไป หอมฟุ้ง กำจายจารุง ลาลื่นเกสร จีบมือไว้ค่ะที่สะเอว อ่ะ จันกระเพาะ มือมือยังตั้งอยู่สวยๆนะคะช่างล่อพมรเหวี่ยงมือไป ให้หลงเลิงล่อน บินว่อนตอม อ่ะยุบยืด เปลี่ยนมือยุบยืด เปลี่ยนมือยุบยืด ยุบยืด โอ้ดอกไม้ พอได้ใช้กิน อวดปาทิน ที่แสนสุดหอม เราฤทัย เราให้ไฟดอม ชนะถนอม จริงเนอ อายุค่ะยุบยืด ยุบยืด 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 ยุบยืดเอาไป อ่ะโอ้ดอกไม้ ก็ไม่งามเท่า พักแม่เจ้าไหวค่ะไหว แม่เท้าข้ามคลึก สำรวยเลิศ นั่งลงช่างเฉิดโฉมฉิน มือไว้ บ่มีมนทิน ทั่วสามพาง จีบ งอหนึ่ง งอสอง งอสาม งอสี่ โอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อย